พาคุณผู้ชมไปดูกรณีที่ครอบครัวของเด็กอายุ 10 ขวบค่ะ เข้าไปบุกที่บ้านของชายคนหนึ่งเป็นพ่อค้าขายน้ำซึ่งก่อนหน้านี้เขาทำพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมนะคะ เจ้าตัวซึ่งเป็นผู้ก่อเหตุรายนี้ไหวตัวทันหนีข้ามกำแพงหลังบ้านออกไปเลยนะคะ ซึ่งทำให้เจ้าหน้าที่ตำรวจผู้กำกับสภ.หาดใหญ่ระบุด้วยนะคะว่ากำลังเร่งรวบรวมหลักฐานเพื่อที่จะออกหมายจับค่ะ
ผมไม่ได้ไว้
แล้วลุงรูปหลังเด็กไหม
เออลูกนี่หนูเห็นกับตานี่หนูยืนอยู่หนูก็เลยเรียกหลานหนูมาถามหนูกำลังจะกลับบ้านพอดี
ไม่เป็นไร ปกติผมก็ไม่ใช่เป็นคนเป็นนันที่ไม่ว่าบางทีผมไม่ได้ตั้งใจไปว่า ใช่หนาไปแล้วบางทีก็ผมก็ไม่ได้ตั้งใจ
ขายน้ำหนูไม่เข้าใจขายน้ำจะมาจับตูดจับอะไรเด็กได้ยังไงอ่ะขายก็ขายปกติแหละ
ไม่ถ้ามีคลิปไปแจ้งตำรวจเลย มีกล้องวงจรปิด แจ้งตำรวจเลยถ้ามันยังปากแข็งแจ้งตำรวจรอนานี้โทรแล้ว
รอตำรวจเลย
ไม่ผมไม่ได้ทำที่ก็โทษกันให้เข้าใจผิดแหละ
ไม่ได้เข้าใจผิดไม่ต้องขอโทษหรอกรอตำรวจ
คุณผู้ชมคะนี่เป็นคลิปที่ผู้ใช้ Facebook ชื่อว่าเมสุจิตราไลฟ์เหตุการณ์ขณะที่เธอและญาติญาติเดินทางไปสอบถามชายสูงอายุคนหนึ่งซึ่งมีอาชีพเป็นพ่อค้าขายน้ำได้ไปการสอบถามถึงพฤติกรรมไม่เหมาะสมหลังพบว่าหลานสาวค่ะวัย 10 ขวบแล้วก็เพื่อนของหลานเนี่ยถูกชายสูงอายุคนนี้กระทำอนาจารซึ่งชายสูงอายุให้การปฏิเสธนะคะโดยบอกว่าเป็นเรื่องเข้าใจผิดแต่ทางญาติของเด็กยืนยันนะคะว่าเด็กๆให้ข้อมูลตรงกันถึงพฤติกรรมที่ชายสูงอายุคนนี้ปฏิบัติต่อพวกเขาทางญาติจึงจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุดได้ฟังแบบนี้ชายสูงอายุก็จึงรีบปิดประตูบ้านนะคะก่อนจะหลบหนีไปค่ะ
ไม่ทางหลังคาขึ้นไปทางแล้ว
มันน่าจะปีนไปทางนู้นแหละน้อง
ถ้าผมว่ามันไปได้ไม่ไกลหรอกเก่งขนาดนี้นะ เมื่อกี้เสียงมันทุบ
ยาสั่นเลยใช่ได้ยินเสียงแล้ว
หลังคา
เห็นไหม ยา ดู ปีนได้ไหมอ่ะ ยา
หลังจากที่ชายคนนี้ปิดประตูหนีเข้าไปนะคะบรรดาเจ้าทุกข์ก็รีบพังประตูเข้าไปจับตัวแต่กลับไม่พบค่ะประกอบกับตำรวจมาถึงที่เกิดเหตุพอดีจึงเข้าตรวจค้นคาดว่าน่าจะปีนหนีออกไปทางหลังบ้านเพราะว่าเป็นบ้านชั้นเดียวไม่มีทางออกอื่นผู้สื่อข่าวของเรานะคะก็ได้ติดต่อไปยังแม่ของเด็กหญิงคนหนึ่งนะคะเขาเล่าให้ฟังแบบนี้ว่าวันเกิดเหตุลูกสาววิ่งเล่นอยู่หน้าปากซอยตรงกับเวลาที่น้องสาวของเธอกลับมาบ้านพอดีจึงได้เห็นว่าชายสูงอายุคนนี้นะคะที่เรียกไปเนี่ยคือเขาเรียกเด็กๆไปกระซิบพูดจาอะไรกันก็ไม่ทราบเหมือนกันแล้วก็มีพฤติกรรมที่มีการกระทำอนาจารเกิดขึ้นด้วยนะคะไปฟังเสียงของแม่ผู้เสียหายกันหน่อยค่ะ
น้องว่าเกิดอะไรขึ้นตอนแรกน้องก็ไม่บอกนะคะน้องบอกแต่ว่า พ่อค้าถามว่ากินน้ำไหมจะให้น้ำแต่น้องไม่เอาแต่เราในความรู้สึกเราคือมันไม่ใช่แบบนั้น เราก็เลยเค้นถามน้องไป ว่าเขาได้ลูบหลังจับก้นลูกหรือเปล่าน้องก็ร้องไห้ร้องไห้เสร็จน้องก็บอกว่าเขาทำแล้วก็ ถามว่าทำมาหลายครั้งหรือเปล่าน้องก็บอกว่าหลายครั้งแล้วแม่ ลูบแขนบ้างจับหน้าบ้างแล้วก็ชวนขึ้นรถไปบ้านบอกว่าไปนอนเล่นที่บ้านลุงไหมลุงจะให้เงินนะให้กินน้ำกินขนมฟรีอย่างเงี้ยค่ะ
คือจากคำที่ลูกสาวเล่าอะนะคะ มันชัดเจนนะว่าจะเป็นพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสม และเป็นลักษณะอนาจาร
ครับ
ซึ่งถ้าเกิดผู้เป็นแม่หรือว่าพี่สาวไม่เห็นเนี่ยก็จะไม่รู้เลยว่าเคยเกิดเหตุแบบนี้เพราะว่าเด็กเองก็ไม่กล้าพูดนะคะพอหลังจากทราบความจริงจากลูกสาวแล้วทางครอบครัวก็ไม่ยอมนะคะก็ได้เข้าไปแจ้งความร้องทุกข์ที่สภ.หาดใหญ่ขณะที่ผู้กำกับการสภ.หาดใหญ่เปิดเผยด้วยนะคะว่าสอบปากคำแม่ของเด็กผู้เสียหายไปแล้วส่วนตัวของเด็กจะสอบพร้อมกับสหวิชาชีพและอัยการเนื่องจากผู้เสียหายเป็นเยาวชนอายุไม่ถึง 18 ปีโดยหลังสอบปากคำเรียบร้อยแล้วพนักงานสอบสวนจะรวบรวมพยานหลักฐานยื่นศาลจังหวัดสงขลาเพื่อออกหมายจับผู้ก่อเหตุต่อไป ทั้งนี้พาคุณผู้ชมมาดูข้อกฎหมายกันสักหน่อยนะคะตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 279 ผู้ใดกระทำอนาจารแก่เด็กอายุยังไม่เกิน 15 ปีโดยเด็กนั้นจะยินยอมหรือไม่ก็ตามต้องระวางโทษจำคุกไม่เกิน 10 ปีหรือปรับไม่เกิน 200,000 บาทหรือว่าทั้งจำทั้งปรับ ถ้าการกระทำความผิดตามวรรคแรกค่ะผู้กระทำได้กระทำโดยขู่เข็นด้วยประการใดๆโดยใช้กำลังประทุษร้ายโดยเด็กนั้นอยู่ในภาวะที่ไม่สามารถขัดขืนได้หรือโดยทำให้เด็กนั้นเข้าใจผิดว่าตนเป็นบุคคลอื่นต้องระวางโทษจำคุกไม่เกิน 15 ปีหรือปรับไม่เกิน 300,000 บาทหรือว่าทั้งจำทั้งปรับถึงแม้ว่าเจ้าตัวเนี่ยจะออกมาปฏิเสธนะคะว่าไม่ได้มีพฤติกรรมแบบนั้นแต่ด้วยพยานแล้วก็คำให้การของเด็กเนี่ยมันชัดเจนก็ขอให้เจ้าหน้าที่ตำรวจจับตัวมาให้โดยเร็วนะคะ
และที่สำคัญคือเด็กแต่ละคนให้ข้อมูลตรงกัน อันนี้สำคัญเลยนะฮะไม่ใช่แค่คนเดียวนะครับ
ค่ะ